เสื่องบ่มีเนาะ
ปากกระทาลิปสติกใส่แน่
บ่มีมันน่าจกกินไปหรอก
ครีมก็เอาแปะใส่หน้าแน่ครีมน่ะ
บ่มี เวลามาอยู่มุกอาหารก็เลยกินข้าวผิวปุ๊บ
เพราะเป็นคิวกับเขียนแน่นี่กระเตาะไปเนี่ย
จะเขียน บ่งาม เออ เคยเห็นเอฟซีหรอก กูก็บ่เห็นว่าหน้าสูสิขาวงามจักเทื่อดอก ก็แลปี้ๆ แบบนี้ตลอด เพิ่นว่าเด้ ก็ค่อยว่าว่าหน้าข่อยแล ข่อยอยู่ลาวนะ ข่อยว่านะ เพิ่นว่ากูก็บ่เห็นว่าหน้าสูสิงามดอก สิผ่องดอก ข่อยว่า เห็นแลปี้ๆ นี่คือเก่าซั่นดอกนะ เอ้า ก็มึงตาบอดเนาะ เวลาหน้ากูขาวมึงก็ว่าเว้าให้กู ตามึงมันบ่ มึงบ่มื่นเบิ่ง
เพิ่นกลัวหน้ามึงขาวนี่ติ พวกกูสิตาบอดอีปอบ
ยามหน้ากูขาวก็มีคือกัน
ก็มีตาอีห่า
หยุดหยุดหยุด กินข้าวนี่
เอ้า บอกมัน
พอแล้ว
มันไม่ว่าหน้า
เถียงแล้ว เถียง เถียงกันเลย เถียงกันเลย ตีกัน ตีกัน ตีกัน
บอกมัน
โฟกัสที่ปลาทูก่อน มันอยู่บ่แซ่บอยู่
ตีเลย ตีเลย ตีกันเลย ยอมกันเลย ตีกันเลย
แพงอยู่ หักมักสอ
กินอิ่มนะ มันบ่อิ่มนะ
เออ สอ
เพื่อแล้วให้
แอวกินอยู่
เขาก็บ่เข้าใจ เป็นแมวบ้านบ่ มันเป็นแนวนี้ มันเป็นหยัง หรือว่าเป็นข่อยเลี้ยงบ่ หรือว่ามันบ่อิ่มบ่ หรือไง ข้าว
บ่แม่น
คือเหลืออยู่
มันอยากกินปลา มันมักปลา
ก็ป้าก็ซื้อปลามาเทื่อละ 3 โล เทื่อละ 3 โล มาต้มกิน คนน่ะแมวเนี่ยกิน
ค่าใช้จ่ายเนาะ กูผัดบักแดงน้อยนะ ก็แล้วกูนะ
ทีแรกก็บ่ส่งสิเลี้ยงมัน ลงมากระไทยบุกทีแรกอะ สามสี่โต ก็เลี้ยงเขา แล้วไปเลี้ยงมาออกแม่แพร่พุแพร่ลูกมัน
บักแดงน้อยก็บ่แม่นมันกินแต่อาหารเม็ดนะ ขนมมันก็อยาก แต่ไก่มันก็อยาก ซื้อให้กินตลอด บ่อยู่แบบนี้ก็ฝากเงินไปซื้อไก่ซื้อนั่นซื้อนี่
ยังบ่ได้ไปถามอันซุมเลี้ยง อันซุมอันขายยานะ ว่าซักยาคุมแมวเท่าใด ยังบ่ได้ไปถาม
โอนเด้อ โอนเด้อ ผู้ใดเหลือโตนหมาแมวโอนเด้อ
ออกมาให้มึงอีก กูเบิ่งคักแล้ว
นี่ซักได้แล้วนี่ ตัวดำนี่เนาะ ลูกมันใหญ่ละ
ฉีดยาคุมให้มัน มันบ่ไหวมันยังดอก
เอาใส่กระต่าไปเนาะ เขาฉีดให้เนาะ
เอาเขา
โอนเด้อจ้า ป้าลุงเลี้ยงหมากับแมวซอยนะเด้อ
แมวเดี๋ยวตนมันเห็นบ่ มันแนมหน้าซึ่งซื้อได้นี่ เห็นบ่นี่ ตนมันได้ เขาเลี้ยงมันก็ได้ เลี้ยงนั้นก็แพงมันได้สิบอกให้
เออ แพงก็อย่ามาจ่ม หาเงินเลี้ยงมัน
ก็หิวแล้วบัดนี้เนาะ
บาปกรรมได้ อย่าได้
แต่เราไปวัดกันต้นยาพ่อบัดนี้
เลี้ยงเอาโลดนะ
อยู่ในวัดน่ะก็หลายอยู่ อยู่เลย
เลี้ยงอันนี้ได้
เออ ก็มันก็ต้องเลี้ยงแหละอีปอบ เก้าชีวิตก็เลี้ยง เออ อย่ามาเว้า
มืนตาเริ่มมืนตาเลยน้อยๆ นะ
กูก็เลี้ยงไป ทำไมทุกที่มาจ่มเป็นหยัง มึงปอบสู
น้อง
มีปัญญา
เลี้ยงคน เลี้ยงคนน่ะมันแวกกัดเจ้าของอีก
เว้าพื้นเฮาอีก
นินทาเฮาอีก สแต็กนินทาเว้าพื้นเฮาอีก
สมควร
พอบ่มีผลประโยชน์ก็เว้าพื้นเฮา
เออ ฟังไว้เด้อ
เลี้ยงผ่านมาแล้ว
ฟังไว้เด้อ อีใดโง่ส่งเงินให้มันแดกอ่ะ มันบอกละ เห็นบ่นั่น อย่าให้มันสอนหลาย พวกส่งเงินให้มลพิษก็โยนก็อีหมอยอ่ะ พวกสูอย่าโง่หลาย
มันเว้าบ่ได้นี่
เออ เห็นบ่ มันบอกว่านั่นเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวดีกว่าเลี้ยงคน
มันเว้าเป็นมันก็สิเป็นคือคน
เออ นั่น สูฟังไว้ เอาหูมาฟัง พวกโง่หมู่ปึก
เอ้า มันบ่ได้เฮ็ด
จะแม่นให้เขาด่าคักเนาะ หมู่ปอบเอ้ย ส่งเงินให้เขาใส่เขาสอนคักเนาะ
มันขอให้
คนมันบ่ฮู้จักความ คนมันสันดานบ่ดี มันเนรคุณน่ะ มันมักเว้าพื้นแหกปากด่า เอ้ย สูส่งให้มันด่าสูอีกทำแม่ เอ้ย จะเป็นให้เขาสอนคักเนาะ ซุมปึกเอ้ย พวกส่งเงินให้ก็ได้ กูก็งึดเลย ส่งก็ส่งเด้อ กูบ่ได้ห้ามเด้อ ตามสบาย มันสอนคักสอนแน่สู
แกงหน่อไม้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ข้อยกินข้าว
ป๊าด
ข้อยสิแกงแล้ว
เห็นบ่ เขาบอกแล้วว่า เลี้ยงพวกเนี่ย เลี้ยงคนมันบ่มีคุณ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวดีกว่า ฟังไว้ใส่กะโหลกหูสู หมู่ปึก
แกงเอง ข้อยก็บ่เผ็ดอยู่ ข้อยบอกใส่นิดหน่อยเด้อ หมากเผ็ด ข้อยบอกเจ้าอยู่
ฟังไว้ อย่างโง่ ส่งให้พวกมันแดก
โอ้ย มันสิตัดได้บัดนี้ ใช้มีดตัดน่ะ
ตาย ตาย ตาย
เอาไว้แม่เพชร
ตัดโลด ตัดคอแม่มันนั่นน่ะ
มันก็คืออะไรนี่
ได้ลูกมันสามตัว
ตั้งชื่อให้มันไง แต่ละ
บอกแล้วบ่ฮู้ ไปตั้งชื่อ ตั้งชื่อแต่แม่มันน่ะ ของถุงเงิน ถุงทอง
ไปเห็นมัน
ลูกมันไปตั้งชื่อเลย
มันเอามา
เดี๋ยวเหมียวเหมียว
มันความหมาย
พี่น้อง อีคำแก้วมันเป็นลิง